มือผมเนี่ยด้านมือผมด้านผมเห็ดหน้า
มือด้าน
จ้าจ้าโอเคเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
อันนี้มือสวยไม่ได้ถ่าย
โอ้มือ
ปะปะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตถเวนะขัตตยะขโพตานังปาปะกานิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตถเว
จัดไว้สี่หมดแล้วนะ
เนี่ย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  วาง
อ่ะไอ้นุ่น แกะ
ครับตอนนี้พิธี ทำบุญนะครับขึ้นบ้านใหม่ของ บ้านเสอาจารย์ค่อนเนาะ
ใช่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 
กำลัง
เอาละ ช่วยรับด้วย
ครับนายผู้ใหญ่จะป้องนะครับ
จ้ะ
ปัจจุบันผมอยู่ อยู่คณะครุศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศปี
อ๋อเรียนเลยลูก
เรียนอยู่ครับผม
จ้า
ครับ
โอ้ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองลูก
ครับ
ครับให้เจริญเลย ให้ให้เป็นไอ้ศาสตราจารย์
ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมยังพันเต
มณิมายังพันเต
ตานิ
ตานิ
โอ้ย โอ้ยมัง
อิมัง
สุปาพยัญชนะสัมปานัง
อุปาพยาสันตนัง
สาลีนาง
สาลีนาง
โภชนานัง
โภชยานัง
พุทธกังวรัง
พุทธกังวรัง
พุทธัสสะปูเชมะ
พุทธัสสะปูเชมะ
อิมานิมายังพันเต
อิมานิมายังพันเต
ปตานิ
ปตา
ตานิ
สาปริวรานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามา
โอโนชยามาผู้เจริญ
เจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
และจตุปัจจัย
และจตุปัจจัย
ทั้งของที่เป็นบริวาร
ของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่า
นี้
พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ
พระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร และจตุปัจจัย
จตุปัจจัย
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ผู้ใหญ่
ช่วงนี้กำลังเสิร์ฟอาหารเห็นบ่จ้อ
เอออ๋อครับ
ไก่จ้อ
อันอันนี้เหมาจอบเป็นบ่ครับอ้าย
จอบ
เหมาจอบ
บ่ได้เหมาจอบซอยเจ้าของบ้านเพิ่น
โอ้เพิ่นซอยเจ้าของบ้าน ว่าซั่นซะ
งานเลี้ยงคน
จ้าก็ขึ้นบ้านใหม่
บ้านใหม่
ใส่หญ้าเต็ม
เลี้ยงแขกเลี้ยง ที่มาในงาน
อืมอันนี้คือคนอีสาน แม่นบ่
แม่น
เออนี่แหละครับคนอีสานพื้นพื้นเพของคนอีสาน
กันขายจริงกันขายจริงกับยุโรแถวอินโดนี่ละ
อ๋อ ครับอยู่ไหนอินโด
กันอยากก็มากินช่วงเที่ยงช่วงบ่าย
สวัสดีค่ะ
ฉันชื่อ
ขึ้นมาใหม่ดิฉันชื่อดิฉันชื่ออสมรุจิเลศบุญประสานจ้า
โอ้จ้ะ
ห่างกันค่ะห่างกัน อันนี้ดิอสมอะไร
อสมสุภาวณีอรุณรัตน์จ้า
จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ก็ อ่าเป็นการขึ้นบ้านใหม่ที่ทำถูกต้อง จุดไม่จุด คัดกรองนะครับ ในอ่า หอหรือบ้านอาจารย์วันขึ้นบ้านใหม่นะครับพี่น้อง เนี่ย หลักฐาน มีอยู่แล้วครับพี่น้อง กะติดตามไปนะครับพี่น้องเนาะ โอ้ยไม่รอเลยเนี่ยไม่แบบแบบนี้ไม่รอเลยเนี่ย โอ้ยเป็นแต่สั่งเลยดิ เป็นแต่ตีดิเนี่ยเนี่ยเบิ้งเบิ้งให้ตาตัดเนี่ยปัจจุบันอ่ะ เป้าหือไกลใช้
พี่แม่
ผมชื่อ ผมชื่อ
ชื่อ
เด็กชาย
ชายณัฐพลบุญประสานครับ
อ๋อ อ๋อ เราเรียนอยู่ชั้นไหนครับลูก
ป สี่ครับ
อ๋อป สี่ เกรดชั้นเราเรียน
ได้ได้พอใช้ได้พอใช้ได้
อ๋อครับที่บ้านเฮาอยู่ไส
อยู่ศรีสะเกษจ้ะ
อุ้ยอำเภอหยังนี่
คุกขัน
เออ มันก็บ่ไกลจากไอ้ อ่าไอ้หยังห้วยลาดนี่ล่ะ
ไม่โอ้ก็ไกลเติบไม่ได้ล่ะ
ก็ไกล
ไกลเติบ
หมายถึงว่า ผม บ้านเกิดบ่ ผมอยู่มุกดาหาร แต่มันมีแฟนอยู่อ่า บุรีรัมย์ บุรีรัมย์อำเภอห้วยลาด จ้ะ
นี่กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์บ่อำเภอหยังเอื้อย
เม็ด
เอื้อยหรือหรือน้องวะเนี่ย
หกหกสิบสี่ปี
ขอบคุณครับพี่สวัสดีเข้าวิดีโอหน่อยเข้าวิดีโอหน่อย
เอาออกไม่เอาไม่เอาค่ะ
เอายิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับถอดแมสยิ้มหน่อยครับ
อ่าหนึ่ง
ไม่เป็นไรถอดแมสแมสยิ้ม
กล้องไหน ปุ้มโอ้โหปุ้มมาถ่ายหน่อยดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเสร็จแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเอาปุ้มอีกคนนึงพิมพ์
โอ้ยังไม่ครบใช่ไหม
ลุงล็อกไง
เอาเลยครับเอาเลยเลย ครบทีมเลย
หรือว่าอะไร
อะไรครับ ถ่ายวิดีโอครับผม
ช่องช่องในนั้นใช่ไหม
ช่อง YouTube ครับ
อาถ่ายเลยละค่ะ ถ้าไม่สวยไม่ต้องถ่ายไปนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทุกภาพทุกอาท่านที่ให้ความร่วมมือกับช่อง ช่องผม
มือมือมานั่นกันเร็ว
นะครับ
มีแต่เขียงแล้วมีแต่
อ๋อครับ
มีแต่เขียงเปล่าแล้ว
มือใครสวยที่สุด
มือใครสวยที่สุดมือใครด้าน มือผมเนี่ยด้านมือผมด้านผมเห็นหน้า
มือด้าน
จ้าจ้าโอเคเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
เอาในมือสวยไม่ได้ถ่าย
โอ้มือสวยไหม
นี่ยังไม่ได้ถ่ายกับลูกน้อง
เข้าวิดีโอหน่อยเข้าวิดีโอหน่อย
เอาออกไม่เอาไม่เอา
เอายิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ ถอดแมสยิ้มหน่อยครับ ไม่เป็นไรถอดแมสแมสยิ้ม
กล้องไหน
ปุ้มโอ้โหปุ้มมาถ่ายหน่อยดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเอาปุ้มอีกคนนึงพิมพ์
โอ้ยังไม่ครบใช่ไหม
ลุงเลาะไง
เอาเลยครับเอาเลยเลยครบทีมเลย อะไรครับ ถ่ายวิดีโอครับผม
ช่องช่องในนั้นใช่ไหม
ช่อง YouTube ครับ
อาถ่ายเลยละค่ะ ถ้าไม่สวยไม่ต้องถ่ายไปนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทุกภาพทุกอาท่านที่ให้ความร่วมมือกับช่อง ช่องผม
มือมือมานั่นกันเร็ว
นะครับ
มีแต่เขียงแล้วมีแต่
อ๋อครับ
มีแต่เขียงเปล่าแล้ว
มือใครสวยที่สุด
มือใครสวยที่สุดมือใครด้าน มือผมเนี่ยด้านมือผมด้านผมเห็นหน้า
มือด้าน
จ้าจ้าโอเคเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
เอาในมือสวยไม่ได้ถ่าย
โอ้มือสวยไหม
พี่ยังไม่ได้ถ่ายกับลูกน้อง
เข้าวิดีโอหน่อยเข้าวิดีโอหน่อย
เอาออกไม่เอาไม่เอาค่ะ
เอายิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ ถอดแมสยิ้มหน่อยครับ
อ่าหนึ่ง
ไม่เป็นไรถอดแมสแมสยิ้ม
กล้องไหน
ปุ้มโอ้โหปุ้มมาถ่ายหน่อยดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเอาปุ้มอีกคนนึงพิมพ์
โอ้ยังไม่ครบใช่ไหม
ลุงเลาะไง
เอาเลยครับเอาเลยเลยครบทีมเลย อะไรครับ ถ่ายวิดีโอครับผม
ช่องช่องในนั้นใช่ไหม
ช่อง YouTube ครับ
อาถ่ายเลยละค่ะ ถ้าไม่สวยไม่ต้องถ่ายไปนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทุกภาพทุกอาท่านที่ให้ความร่วมมือกับช่อง ช่องผม
มือมือมานั่นกันเร็ว
นะครับ
มีแต่เขียงแล้วมีแต่
อ๋อครับ
มีแต่เขียงเปล่าแล้ว
มือใครสวยที่สุด
มือใครสวยที่สุดมือใครด้าน มือผมเนี่ยด้านมือผมด้านผมเห็นหน้า
มือด้าน
จ้าจ้าโอเคเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
เอาในมือสวยไม่ได้ถ่าย
เข้าวิดีโอหน่อยเข้าวิดีโอหน่อย
เอาออกไม่เอาไม่เอาค่ะ
เอายิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับ ถอดแมสยิ้มหน่อยครับ ไม่เป็นไรถอดแมสแมสยิ้ม
กล้องไหน ปุ้มโอ้โหปุ้มมาถ่ายหน่อยดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเอาปุ้มอีกคนนึงพิมพ์
โอ้ยังไม่ครบใช่ไหม
ลุงเลาะไง
เอาเลยครับเอาเลยเลย ครบทีมเลย อะไรครับ ถ่ายวิดีโอ ครับผม
ช่องช่องในนั้นใช่ไหม
ช่อง YouTube ครับ
อาถ่ายเลยละค่ะ
ถ้าไม่สวยไม่ต้องถ่ายไปนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกภาพทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับช่อง ช่องผม
มือมือมานั่นกันเร็ว
นะครับ
มีแต่เขียงแล้ว
อ๋อครับ
มีแต่เขียงเปล่าแล้ว
มือใครสวยที่สุด
มือใครสวยที่สุดมือใครด้าน มือผมเนี่ยด้านมือผมด้านผมเห็ดหน้า
มือด้าน
จ้าจ้าโอเคเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
เอาในมือสวยไม่ได้ถ่าย
โอ้มือสวยไหม
พี่ยังไม่ได้ถ่ายกับลูกน้อง
เข้าวิดีโอหน่อยเข้าวิดีโอหน่อย
เอาออกไม่เอาไม่เอาค่ะ
เอายิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับถอดแมสยิ้มหน่อยครับ ไม่เป็นไรถอดแมสแมสยิ้ม
กล้องไหน
ปุ้มโอ้โหปุ้มมาถ่ายหน่อยดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเอาปุ้มอีกคนนึงพิมพ์
โอ้ยังไม่ครบใช่ไหม
ลุงเลาะไง
เอาเลยครับเอาเลยเลย ครบทีมเลย อะไรครับ ถ่ายวิดีโอ ครับผม
ช่องช่องในนั้นใช่ไหม
ช่อง YouTube ครับ
อาถ่ายเลยละค่ะ
ถ้าไม่สวยไม่ต้องถ่ายไปนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกภาพทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับช่อง ช่องผม
มือมือมานั่นกันเร็ว
นะครับ
มีแต่เขียงแล้ว
อ๋อครับ
มีแต่เขียงเปล่าแล้ว
มือใครสวยที่สุด
มือใครสวยที่สุดมือใครด้าน มือผมเนี่ยด้านมือผมด้านผมเห็ดหน้า
มือด้าน
จ้าจ้าโอเคเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
เอาในมือสวยไม่ได้ถ่าย
โอ้มือสวยมารูป
ปริศก็มาแล้วปริศ
ช่องแปดแปดไร่
แปดไร่เออ
เอายืดมาหน่อย
รูป
มีแตงโมด้วยนะ
มันไม่ขึ้นอ่ะกดกดให้ผมหน่อย ไปให้ผมหน่อยที่ภาพ
ก็นี่แหละนี่เนี่ยกดตรงนี้ต้องคุณ
ใช่ไหมอ๋อผมผมยังไม่ได้กดโอเค
ใช่
นี่ใช้ระบบสัมผัสแรง
จ้ะ
เอาแล้วก่อนเลยเดี๋ยวกลับมาถ่ายใหม่นี่
เอาแล้วนะ
ยอดโอ้พี่ทำไมมันมืดล่ะพอจะกดอ่ะหนึ่งสองสามพี่มืดกว่าพี่ทีม
อืม แต่ของผมนี่ชัดเลยนะชัดเลยครับ
อันนี้ส่งมาให้เจ้าของใช่ไหมเอา
มันจะมืด
ได้แต่ต้องต้องต้องมีเบอร์
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยภาพนี้ถ้าจะเอาต้องมีเบอร์ผมเดี๋ยวผมส่งให้
ค่ะค่ะ
ในไลน์ก็ได้
ค่ะ
ผมส่งให้
ไลน์ส่งให้สู่อ่ะ
จ้ะ
มันจะมืดไปได้ยังไง
ช่องพ่อน้องยุ้ยนันทยา
โอเค
เอาแนะนำตัวนะครับ
ไล่สดด้วยนะไล่สดด้วยพี่เจมส์พี่เจมส์เข้ากล้องหน่อย
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับกำลังทำบุญขึ้นบ้านใหม่
อ๋อขึ้นบ้านใหม่
บ้านใหม่ครับผม
เออขึ้นขึ้นบ้านใหม่ใส่หญ้าเต็ม
ครับผม
อืมอันน้องเกมน้องเกมดู
ครับครับผม
ถ้าไลฟ์สดก็เว้นระยะห่างถ้าไลฟ์
จ้ะ
เว้นระยะห่างนะคะ
ไม่ไม่ไม่อสมประจำตำบล
คลองจิกค่ะ
อ่าคลองจิกนะครับหมู่สองนะครับ
ค่ะ
ทำทำถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ ก็อันนี้ขึ้นพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับพิธีขึ้นบ้านใหม่เนาะ
คือถ้าคนมีแขกเกินห้าสิบคนเราจะคัดกรอง
จ้ะ
เราจะเว้นระยะห่าง
จ้ะ
ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
จ้ะครับครับก็ขอขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านนี่ลุง
เพื่อติดตามการนี่เคสแรกเลย
เนี่ย
จ้ะ
อ๋อ
พ่อน้องยุ้ยนันทยา
ไป
ติดตามเบิงเลยนะท่อง ฝากแน่ฝากคนอีสานน้อง
พูดว่าถ้าคำไหนฉันไม่เข้าใจเดี๋ยวฉันถาม
อ๋อครับขอขอบคุณหลายๆที่ที่มาร่วมงานขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆที่มาร่วมงานนะครับครับ
แล้วคุณมาจากจังหวัดไหน
ผมคนมุกดาหารครับครับผมเป็นลูกหอของของอาจารย์ขอบคุณครับที่ที่ถามมาตอบถามมาผมก็ตอบตาม
ตามที่เราเข้าใจ
ใช่ครับคือไม่ใช่เข้าใจคือความรู้สึกเนาะเข้าใจหรือความรู้สึกครับ
แต่อย่างน้อยคุณก็ต้องมีความภูมิใจนะว่าคนที่อื่นสนใจจังหวัดเรา
ใช่
เราต้องตอบได้
ใช่ครับ
เพื่อจะเป็นความรู้เขาจะได้ต่อ
เขาเขาจะได้ไปไปไปเที่ยวบ้านเรา
ฉันได้ยินเนี่ยฉันจะได้บอกต่อปากต่อปาก
คือคือคืออย่างพี่อ่ะคนคนคนที่ภาคกลางถูกไหมเอออยุธยาเนาะเออครับพ่อครับสวัสดีขอบคุณมากครับพี่ร่างกายแข็งแรงอยู่เนาะ
ครับ
อ๋อ
ร่างกายดีอยู่แข็งแรงอยู่
ครับตอนนี้อายุเท่าไหร่อะครับ
เจ็ดสิบเก้า
โอ้เจ็ดสิบเก้าเนี่ยอันนี้เป็นพ่อของอาจารย์วันเนาะคุณแม่ไม่มาเหรอครับ
ไม่มาเสียแล้ว
โอ้ครับก็แสดงผมขออนุญาตนะครับอ่ะอ๋อเหรอยังไงนะครับอ๋อเดี๋ยวได้ได้เลยได้ได้เลยได้เลยผมจัดให้เลย
อ้าวหนูจะได้แม่ได้หนูบ่งาม
เอาจะเอาเจ้างามมีแล้วโอ้ยน่า
เส้นเหนียวนุ่มชุ่มคอ
เออนั่นนั่นนะอ่ะ
เอาไหม
สาธยายได้เลยนะครับอันนี้อันนี้ผมผมแต่ไม่ได้ถ่ายสดหรอกแต่ว่าผมจะไปลง YouTube นะติดลองติดตามดูอ่าช่องพ่อน้องยุ้ยนันทยาจ้า
ขนมจีนแม่อะไร
ผม
แม่รัก เหนียวนุ่มชุ่มคอ
ยังไงนะครับ อ่าผม
อ่าพ่อพ่อพ่อน้องยุ้ยเร็ว
อ่าพ่อน้องยุ้ยนันทยา ครับผม
อ้าว
แต่แต่ผมบอกว่าถามว่าใครงามงามหมดทุกคนเลยครับ ในโต๊ะนี่ หนึ่งสองสามสี่ งามหมดทุกคนเลยครับ
ถ้าถามว่าใครอิ่มนุ่นยังไม่อิ่ม
เอาเหรออ๋อแสดงว่าเขาเขาชอบกินเยอะ เนาะประมาณนั้นน่ะ ครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ฟังฟังรู้เรื่องบ่
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เออผมเว่าอีสานเด้ ผมคนมุกดาหารเด้ จ้ะ นั่นก็น่าจะเป็นคนสารคามน่ะ อ่านั่นน่ะ <laughs>